อือหือ เป็นกอเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะทุกคนจ้ะ มันกระเริดกระไรนะ นะ โอ้โหดู มาทั้งคณะ โอ้โหทุกคนจ้ะ โพดพ่อบอกโมบักเตียงเลย กลัวบักใหญ่เลย โอ้บ่มูเจ้าเบิ่ง มาเป็นคณะคณะ คณะบักใหญ่เลย อืม สวยจนว่าอยู่นะทุกคน แห้งๆก็มีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ เข้าป่ากันค่ะอ่ากับเลียว วันที่ วันที่วันที่สิบห้ามั้งค่ะ สิบห้าเดือน เจ็ด เดือน เดือนเจ็ดกรกฎาคม โอเคค่ะไปเข้าป่ากันค่ำๆค่ะ คึมๆมาแล้ว ใครนั่งหาวอยู่ตรงนั้นน่ะ หล่อมาก ป่ะ โอ้นเห็นไหมคะไต่หญ้าเหลืองๆนู่นนู่น ใหญ่แล้วใหญ่แล้วเห็ดเฮาใหญ่แล้ว นี่มาพออักลากก็มาขุดเอานี่แหละค่ะ อืม สวยจนว่าอยู่นะทุกคน แห้งๆก็มีค่ะ พี่คณะหนึ่งทุกคน อือ ที่แห้งเห็นไหมคะทุกคน แห้งกับเขาแบบพยายามใหญ่อยู่นะ มาแถวๆที่เขาคุ้นเคยเขาก็มาซองๆตรงที่มันเคยเกิดจ้ะ มันก็จะเกิดนะ นะทุกคนนะ โอ้ยใหญ่แล้วด้วยค่ะ อือหือ สวยงาม อุ้ยดอกใหญ่นะทุกคน ดอกน้อยเขาก็ไว้นะ สวยมาก อือหือพี่ค่ะ แตก ดอกน้อยนะทุกคน ตัวว่า เก็บไปโหลด เดี๋ยวเห็ดเท่ามันสิบ่ยั่งนะ นี่ดอกใหญ่ โอ้ยสวย โอ้โห มุมนี่แม่ทุกคน มุมเก่าของเรานี่เองนะ แม่งามจนว่า เพียนะทุกคน เทิงเทิงเพียนะทุกคน โอ้โห หญ้าไหม ป๊อดใหญ่แล้วนะทุกคนจ้ะ มึงนะใหญ่นะ เพีย น้อยที่ไหน เดี๋ยวดอกนึง บ่มีผู้เอิ้นข่อย ไปไหนมา พี่เดี๋ยวทุกคนอุ่มหนึ่ง อุ่มเลยนะคะ โอ้โหดอก ใหญ่แล้วก็สวยมากนะคะทุกคน หัวก็ขึ้นก็มีนะคะ พี่ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็มา หาอะไรครับ โอ้ นี่ไงเห็ด ใช่มันจะง่อยโพ้นท่าไอ้แม่ครับ หืม เป็นก่อ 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 เป็นกำ ก็ขึ้นก็มีนะทุกคน เห็นไหม กึกมึกเลยนะ แอโพนนี่ ผุนทุกคน ไปขึ้นมา เพีย โอ้โห สวยมาก เริ่มใหญ่แล้วนะทุกคน คนดู ป้าดอกเขาใหญ่นะทุกคน เนี่ย อันนี้ดอกเขาน้อย ป้า <laughs> ทุกคนเบิก ทุกคนจ๋าปื๊ดเขาพออย่างนี้ป้าด กลัวบักไง โอ้ดู โอ้โหทุกคนจ๋า โพดพ่อบอกมบักเตียง กลัวบักไงเลย โอ้บ่มาเจ้าเบิ่ง มาเป็นคณะคณะ คณะบักใหญ่เลย โอ้ก็ลมพัดตึงอยู่แล้วนะทุกคนนะ นายแบบเห็ด โอ้ เร็วครับ ทุกคน สวยมาก แล้วก็ขางโพ้นมึงดูมึงเจ้าเบิง เป็นกอกอเลย กอพุ่นพุ่นพุ่นเหลืองเออเฮอเลยค่ะ อือหือ เป็นกอเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะทุกคนจ้ะ มันกระเริดกระไรนะ มึงนะ โอ้โหดู มาทั้งคณะ ครับครับ ทุกคนอยู่ในเหอะนะ อยู่ในเหอะนะคะ อือหือ แสนแปด ไปต่อไปต่อ อือหือ กำลังงามเลยนะทุกคน สวยสด ปาดเสียงฟ้าทุกคน ที่มาลืบทึบเท่า อุ้ย เห็ดก็มาฝนก็มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงฟ้าฮ้องเปรี้ยงเลยนะทุกคน นี่ก็มาแล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้ว มาเลย ปูทุกคน ปูทุกคนบนขา อวบอ้วนมาก ขาคุณลุนคิลินเยอะ คือหุ่นผู้เก็บเนี่ย นี่ โอ้ถ้าฝนตกนี่มันใหญ่เร็วอยู่นะทุกคน โอ้ยฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องลูกชายข่อยก็ย้านแน่นี่ ป่ายไม่รู้ทึดเท่าพดกลับบ้านเฮาปะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน